My power is limitless.
ทำให้สถานะทั้งหมดหายไปทันทีเลยนะครับผม โอ้โห สถานะหายไปเลยนะ ล้างสถานะนั่นเอง เสร็จแล้วเนี่ยต้านทานสถานะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้อย่างโหดเลยนะครับ แล้วเราเติมเวลาให้กับริปโป้อันนี้แบบเซตไหนไม่รู้ เซตเก่ากึก มันอาจจะไม่เหมือนกิลกอดนะครับ กิลกอดมันยังตีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวน loop แต่ตัวนี้มันตีแล้วมันต้องสลับท่าสองนะครับผม ซึ่งการสลับนี้ผมว่าเอาฟอสเคปมาก็ได้นะ แล้วก็ ผมจะเอาเป็นล็อกชิลครับผมมาแล้วล็อกชิลแล้วชิ้นต่อไป มันก็น่าจะเป็น combo นะ ถ้าออกถามว่าชิ้นที่ห้าเราออกเป็นดาบอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ว่าแรงอะไรมากมาย หรือจะออกเป็นตีไวก็ไม่ได้คุ้มแล้วท้ายเกมเพราะว่าออกเป็นเหมือนยืดชีวิตนะครับ เขาเรียกว่าไอเทมยืดชีวิต พอยื้อเสร็จ ปกติไอเทมชิ้นที่ห้าเนี่ยต้องเป็นไอเทมที่มัน combo กับไอเทมชิ้นที่สามหรืออะไรประมาณนี้ เช่นถ้ามี Omni Arm ชิ้นที่สามเนี่ย ชิ้นที่ห้าน่าจะเป็น เฟอร์เรนชูดอะไรประมาณนี้ มันจะ combo กันแต่ว่าริปโป้น่าจะไม่ใช่นะครับ และมีระหว่างไกอากับทอยนะ ผมเอาผมว่าเอาทอยดีกว่านะครับสีรองเท้าเป็น Sonic Boot เพราะว่าทอยเนี่ยให้ต้านเวทที่เยอะมากๆนะครับ ชิ้นสุดท้ายก็เป็นชิ้นตามเกมเนาะ ตามเกมในช่วง late game อาจจะเป็นในเรื่องของ Shield of the Lost ไหมนะฮะ ท้ายๆเกม Shield of the Lost ดีกว่านะครับ เดี๋ยว Shield of the Lost จะมีการปรับเนาะ เพราะฉะนั้น Shield of the Lost เนี่ยจะค่อนข้างมีประโยชน์มากๆใน fight เนาะสำหรับ fighter นัวแทงนะครับผม ฝรั่งแฝงลูบูลูบูอยู่ไหน ลูบูจะมีอะไรนะ การเคลื่อนที่ แต่ว่าในส่วนของ fighter เราต้องคิดถึงสีแดงถูกไหมนะก้อนหินสีแดง แต่ว่ามันจะมี Shadow Blade นะ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเหมาะกับพวกสายเขาเรียกว่าอะไร สายจุกนะครับผม ซึ่งลูบูไม่ใช่สายจุกนะ ต้องการเป็น ดี พี เอส นะครับทำ damage ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยเหมาะกับสาย Burst Damage นะฮะ หรือสาย Dam Damage นะลงเรียวมงเรียวม้าแพนด้าอะไรมากกว่านะครับ หรือแพนด้าเนี่ยเป็นตัวที่มันกึ่งๆ เป็นลูกครึ่งระหว่าง Burst Damage กับแบบจุกนะ แพนด้าสามารถใส่ได้สองอันเลยนะครับ แต่ในส่วนที่สามเนี่ยนะ ก็คือแบบฟื้นฟูเลือดนะหลังจาก kill หรือ assist จะฟื้นฟูพลังชีวิต เก้าเปอร์เซ็นต์ และ mana ถึง mana จะไม่ได้ใช้แต่เราก็เอาเหอะนะล้าฐานที่โอเคแหละ ถ้าสถานะลูบูมันมีอยู่แล้วนะ แล้วก็เพิ่ม damage ไป แล้วก็ชิ้นสุดท้ายน่าจะเป็นเอ่อ Desperate Duel นะครับผม Desperate Duel ก็ช่วยในการนัว fight ได้ดีมากขึ้น แล้วก็ใส่สีเขียวก็เป็นเลือดไปซะนะครับเอาวิ่งแม่น้ำไหม แต่มันไม่มี mana เนาะนะครับผม ก็ไม่เป็นไรหรอก อ่ะ ไม่มี mana ก็ไม่มีเป็นไร แต่ว่าถ้าเกิดเอาอันนี้ก็จะอยู่เอ่อ Tower Blessing ก็จะช่วยแบบอยู่ในป้อมเราดียิ่งขึ้นใช่ไหมนะครับ หรือการเข้าไป dive อะไรพวกนี้นะครับ ก็นะ เผื่อเราไป dive ก็เอาตัวนี้แล้วกันนะฮะ แล้วก็เติมเลือดมาซะ แล้วก็บันทึกครับผม rune ก็น่าใช้ Golden Body Protect แล้วก็ อ่า Prowess นะครับผม นะสาธุขอให้ไม่เจอ อะไรที่แปลกๆนะครับใน stream นะครับขอให้เป็นเกมที่ราบรื่นนะฮะ สาธุ สาธุสาธุ สาธุครบสามกดเตรียมครับผมเอ่อส่วน LUBU เนี่ยเราจะใช้ rune ในส่วนของ fighter tank หรือ roam นะก็คือ Golden Body สิบ เม็ดแล้ว Protect สิบ เม็ดแล้วก็ Prowess สิบ เม็ดนะครับ ไป off นะครับผม ตั้งเป็นตีใกล้นะฮะ เรียบร้อยฮะกิลกอดไม่รู้ตำแหน่งตัวเองครับผม ถอยสิครับผม ชิปไฮแล้วครับผม
Might is the only truth.
เกิดอะไรขึ้นครับผม มาทำไมครับผม ชิปหาย มาทำคลิปสอน offlane ฮะ กิลกอดเดินติดผนังครับผม ผมไก่แบกด้วยหนึ่งหนึ่งชิปหาย ชิ ปหา
I bow to no one.
ย บอกเลยว่าชิปหาย เล่นตัว offlane ครับแต่ต้องไปอยู่กับโรมมิ่งครับผมเฮ้ยเล่นตัว offlane แต่ต้องไปอยู่กับ carry ครับผม โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับผม
Is there anyone out there who can give me a challenge?
เราบอกใน stream แล้วนะครับ ว่าเราจะเล่น offlane นะครับผม เอากิวกอดมาครับผม โอ้โหนี่เล่นเหมือน solo rank เลยนะครับผม บันเทิงอีกแล้วครับผมทำคลิปทีไรบันเทิงตลอดนะครับผม
I have you.
อ่าเซต item นี้เราก็ยังใช้ต่อไปนะครับผม โอ้โหแต่ต้องออกของ roam แล้วแหละฮะ โอ้จังหวะนี้ต้องเป็นของโรมมิ่งครับแต่เราโอ้โหเราไม่ได้อยากเล่น roam นะแต่ว่าเซต item ประมาณนี้นะครับ แต่เราเจออะไรอีกแล้วครับผม
No one can stand against me.
โอ้ยต้อง มีล้างซี ซีไหมนะฮะ โอ้โห นะครับ timing เราเสียไปเลยนะฮะ โอ้โหอ้าว แวนมาทำไมครับผม โอ้โหเรามาเจอป่าตึงเลนครับผม
Is there anyone out there who can give me a challenge?
เอาแล้วครับ ป่าไม่ตี ครับมาตึงเลนทำไมครับผม โอ้พระเจ้าจอร์จมันแย่มาก เอาแล้วมาตึงเลนกันสามคนเพื่ออะไรครับผม โอ้โหงานนี้ลิโป้หนักครับผมโอ้ยแล้วทำไมป่าอยู่ดีๆป่าไม่ฟาร์มครับผม แล้วอยู่ดีมา stay lane ครับผม
An ally has been defeated.
โอ้โหมิติใหม่แห่งการเล่นครับผมโอ้โหการรีวิวครับถ้าโอ้โห โอ้โหนี่คือ
Double kill.
ความชิบหายนะครับผม ป่าไม่ฟาร์มครับผมมาตึงเลนแล้วตายไปหนึ่งศพครับผม แล้วก็ offlane นะฮะเราเลือก offlane มาเอาเลือก offlane มาทับนะครับ
Minchung Horan Iwi.
ผม พระเจ้าจอร์จ ชิบหายแล้วนะฮะ โอ้โห มังกรโดนไปอีกหนึ่งศพครับ แวนยังตีอยู่นะฮะ สถานการณ์จริงครับผมอ่าแต่ไม่เป็นไรฮะไม่หวั่นไม่หวั่นมามาก
No one can stand against me.
แต่ว่าเซต item ที่ผมจะลงไว้ตรงมุมซ้ายนะฮะจะเป็นเซต item ที่เราใช้ offlane นะแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้เราไม่ได้ offlane นะฮะ ละในฐานที่เข้าใจแล้วนะ แล้วยังไงฮะลิปโป้ต้องมา หารเงินหารเลเวลอย่างนี้หรือ ยังไงครับ ผม
Is there anyone out there who can give me a challenge?
ยังไง ครับผมงานนี้งาน หยาบครับผม โอ้โห สถานการณ์จริงแล้วมากองอะไรกันฮะสามสี่คนฮะ ป่าขวาว่างโล่งๆเลยครับผม แล้ว แล้ว jungle ครับมายืนออกกล้องครับผมตอนนี้ jungle ขอออกกล้องหน่อยนะฮะแล้ว ulti วืดไปหนึ่งดอกครับผม โอ้โห ยังไงดีฮะหรือผมไปโมเมนตัมดีผมไปแย่งฟาร์มเลยแล้วกันนะฮะ โอ้จังหวะนี้ลิปโป้ต้องแย่งฟาร์มแล้วนะครับผมโอ้เพราะ
I bow to no one.
ว่า เพราะว่าการที่เราไปยืนกันหลายๆคนเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลดีต่อทีมนะครับผมเพราะนั้นลิปโป้เราจะแย่งฟาร์มเลยนะฮะ โอ้โหต้องไป เอ บี Channel ครับผม
An ally has been defeated.
แจกไปอีกหนึ่งศพครับสำหรับ jungle ครับผม น้องแวน jungle ครับผมแต่ไม่ฟาร์มครับตอนนี้
No one can stand against me.
โอ้โหเริ่มเกมมาครับผมผมตั้งใจจะไป offlane นะฮะแต่มีคนเลือก offlane มาสวนนะฮะ ต่อด้วยนะฮะ มีคนเลือก jungle มาแต่ไม่ยอม jungle ครับผมโอ้โหจากจะ offlane ไป roaming จาก roaming เข้าป่าแล้วครับตอนนี้ โอ้ต้องประยุกต์ใช้ครับตามสถานการณ์เกมจริงครับผมสำหรับลิปโป้วันนี้ลูบูฮะ โหแล้วยังไงฮะ ม้านินมังกรนะผมโอ้โห แล้วยังไงฮะกิวกอดอยู่ตรงนั้นฮะ เหนื่อยไหมหัวใจครับผม เหนื่อยไหมหัวใจ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเอ้าโดนไปหนึ่งศพครับผมอ้าวแล้วยังไงฮะเอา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 คิวกอดหัวที่มาแล้ว ที่มาหนังครับผมเรายิกซี่ว่าไงตามไหมโอ้โห หัวนะฮะหัวปลาไหลฮะชนเขื่อนฮะ นี่คือที่มาเขาว่าปลาดุกชนเขื่อนนั่นเองปลาดุกชนเขื่อนฮะเอาไงปลาดุกเอ้ยปลาดุกโดนไถ เอาแล้วครับผม โอ้มิติใหม่แห่งการเล่นครับผมตกลงให้ผมอยู่เลนไหนอะอ้าวแล้วป่าจะมาออกกล้องอยู่แล้วฮะ แวนพยายามจะต้องหาผมฮะ
Might is the only truth.
พยายามจะ วิ่งมาตบมาทำไมครับผม โอ้โห อะไรฮะจะเล่นหรืออะไรยังไงบอกทีโอ้โห เป็นการเป็นช่องที่รีวิวตามจริงนะครับผมเหมือนเล่น solo rank ครับผม นะครับตอนนี้เราอาจจะต้องมีความเห็นแก่ตัวบ้างนะครับผมก็คือเราจะไม่ไปอุ้มเขามากเกินไปแล้วคือเราต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะครับผม อาจจะเป็นคือการป่าอะไรอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าเขาไม่ป่าเลยฮะแล้วตอนนี้ carry อยู่ดีๆเดินตรงแม่น้ำครับผม โซซัสโซเซเข้ามาแล้วเรียบร้อยครับผม อุ้ยเกิดอีหยังวะ มิติใหม่แห่งการเล่นครับอ้าวแล้ว แวนแวนเหมือนจะไม่เล่น
Might is the only truth.
นะเล่นอยู่ ยังไงครับผมตอนนี้ลิปโป้ สำหรับใครที่เข้ามาก็ อย่าตกใจนะทำไมผมถึงแย่งป่านะครับผมจริงๆผมไม่ได้อยากจะแย่งป่านะครับก็คือ น้องเขาไม่ฟาร์มนะครับผม
Bloodbath.
โอ้แล้วตอนนี้ป่าเละไปแล้วครับ
An ally has been defeated.
แล้วกิวกอดครับที่มาทีหลังครับ แจ็คไปแล้วฮะ โอ้แล้วตอนนี้บัตเตอร์ไฟฮะเหลาเลยฮะ นี่ไงฮะนี่ไงฮะ หลุดไหมโอ้รอดฮะ แล้วตอนนี้แวนเหมือนจะอ้อมฮะอ้อมอะไรครับผม แวนโซซัสโซเซเอาตอนนี้
Tower has been destroyed.
บัตมาไหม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 ไม่มาตอนนี้โอ้แล้วแวนไล่อะไรฮะ
I am the best warrior between heaven and earth.
โอ้ ยตอนนี้ทีม ทีมผมเจอฮะพี่ประดุกชนเขื่อนแล้วก็มีแวนผู้หลงทางฮะไม่รู้
Your tower has been destroyed.
วิ่งอะไรฮะ ตอนนี้ แล้วกิวกอดฮะต้องการอะไรครับผมงงเหมือนกันฮะ ว่าตอนนี้เป็นการทำคลิปที่ฮามากฮะ แต่เราต้องเล่นฮะตามสถานการณ์จริงฮะสกอร์ เอาตอนนี้
I bow to no one.
วิ่งฮะกด speed อ้อไปฮะ speed อ้อไปฮะ แล้วก็นี่ฮะคงเลอร์ไปฮะ
Oppose my might!
กดล้างครับผมล้างครับผม ล้างครับผมมา
Defeated an enemy.
แวนเล่นเป็น roam ครับงงไปหมดแล้วตอนนี้แวนอะไรฮะ เอ้าแวนพยายามจะอะไรครับผมเดี๋ยวนะ เอาไปตีคองทำไมครับผมดูของแวนฮะ ออกสายเวทครับผมแล้วปิ้งไปตีคอง เฮ้ย อย่างว่า
Face my
โอ้
defeat!
อะไรครับผมเหมือนเข้ามาแจ็คเลยฮะ
Enemy double kill.
แวนไปศูนย์สี่ครับแล้วออกเป็นออฟออฟมาเจครับผมมาทำไมฮะออกมาทำ ทำทำไมครับผม ไปออฟมาใจครับผมงง item ครับผมตัวเองเล่น jungle ครับแต่เอามาใจมาครับผมไม่ได้เอาของฟาร์มมานะฮะ เฮ้ย
Your tower has been destroyed.
คืออะไรครับผม
Minchung Horan E Wing.
คืออะไร
Enemy legendary.
บอกหน่อยได้ไหม ซุปแมนอะ เฮ้ย แล้วกิลก็อตฮะดันอะไรปานนั้นฮะ นั่นคืออะไรครับกิลก็อตดันอะไรจะปานนั้นเขาตัดหลังไปเรียบร้อยแล้วครับผม กิลก็อตจะพยายาม warp ฮะแล้ว warp ไม่น่าจะไปฮะเอ้า ผมไก่แบกด้วยหนึ่งหนึ่งโอ้โห
Might is the only truth.
โอ้ตอนนี้แชมป์ฮาบ้าทำช่อง
Who dares oppose my might?
An ally has been defeated.
แล้วกดยอมแพ้ครับผม
Possible.
คืออะไรอะเนี่ย
Defeated.
พระเจ้า มิติใหม่แห่งการโยนเกมฮะโยนทีเดียว สามสี่ คน เกิดอะไรขึ้นฮะ โอ้ใครจะช่วยพลิกสถานการณ์ได้นะฮะ เอาแวนยังไม่มีรองเท้าครับตอนนี้ แปดนาทีครับผมรองเท้ามาแล้วครับผม ของฟาร์มไม่มีฮะ เอาเอาเอาแล้วโดนฮะ
Shunizu
แวนไม่รอดแน่มาใจเอ้า
Down.
เดี๋ยว shutdown ได้ฮะ โอ้โห ในการออกของแบบนี้ก็น่าจะโอเคนะ สำหรับผมนะฮะ เกาะไฟมาแล้วครับ โอเคเดี๋ยวตั้งใจเล่นแล้วเอ้า อะไรวะตรงนั้นฮะแวนฮะโดนดันไปเรียบร้อย
An ally has been defeated.
ฮะ
Face my
Enemy legendary. You have defeated an enemy.
skill play ต้องมาแล้วช็อตนี้
An ally has been defeated.
เป็นทั้งลมทั้งป่าในหลอดเดียวกันฮะ ดอกโบกู้ครับ ผม
I bow to no one.
โฆษณายาสีฟันครับผม ตอนแรกจะมาเป็น off ครับโดนแย่ง off เลยไปเป็น roam ฮะพอไปเป็น roam เสร็จต้องเข้าป่านี่คือมิติใหม่ทำทุกอย่างเพื่อเธอแล้วฮะ แล้วตอนนี้แวนเหมือนจะไม่เล่นแล้วเอาเล่นอยู่ฮะโห อยากสัมภาษณ์ฮะเ
I am the best warrior between heaven and earth.
ปิดไมค์สัมภาษณ์ได้ ไหม กี่ขวบแล้วไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม โอ้โห ตอนนี้ฮะ แต่ก็เป็นการลอง item LUBU ครับผม เซต item PABA นะครับผม อ้าวแล้วตรงกลางอะไรฮะ
I bow to no
An ally has been defeated.
Who dares oppose my might?
ทีเดียว อ้าว
An ally has been defeated.
โอ้โห เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว โอ้สัมภาษณ์นะฮะเดี๋ยวคุณเปิดไมค์สัมภาษณ์นะ สวัสดีครับผมคุณแวนฮะน้องฮัลโหลแวนชื่ออะไรครับผม ฮัลโหลพูดได้ไหมครับเปิดไมค์หน่อยครับแวนครับ
ครับ
อ๋อน้องแวนน้องแวนไม่ได้เล่นป่าเหรอครับ น้องแวนไม่เอาของป่ามาเหรอลูกลูกเอาพันนิดมาไม่ใช่เหรอครับ
สี่
อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
เก้า
เท่าไหร่นะ
เอ้ย เก้าขวบ
เก้าขวบอะครับ
I hope this is worth my time.
โอเคครับ กดมาดูยังไงครับเนี่ย โอเคครับเดินตามหลังพี่นะเห็นไหมพี่เล่นลูบูอะ ตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดนะลูก วิ่งตามพี่มา
No one can stand against me.
โอเคเราปิดไมค์แล้วนะฮะ นี่ นำทัพ ครับ
You have defeated an enemy.
หมาลูบูฮะลูบูพาเด็กลุย
An enemy has been defeated.
อย่าไปหยองครับผม อย่าไปหยองครับผม ลูบูพาเด็กลุยวันนี้
Enemy has been defeated.
วันนี้พาเด็กลุยนี่ครับพลังแห่ง นี่ฮะพาเยาวชนเล่นฮะ เยาวชนห่างไกลความรุนแรงครับผม ฆ่ามันลูกฆ่ามัน
Dare to oppose my might!
นี่ไง นี่ไงแทงแล้วนี่ไง
Enemy has been defeated.
ชนะไปลูกชนะไป
Your tower has been destroyed.
ตามผู้ใหญ่มาไม่กัดตามมาตามมา ลุยลูก ลุย
Your team has destroyed a tower.
ทีมทีมเด็กเยาวชนทีมกลับลูกกลับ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 เดี๋ยวเปิดไมค์เดี๋ยว
Destroyed a tower.
ลูกลูกกลับลูกเด็กๆกลับเด็กๆเด็กๆกลับเลย
An ally has been defeated.
ไปเอามังกร เด็กๆไปเอามังกรไปเอามังกรเร็ว อย่าไปหยองอย่าไปหยอง LUBU เซตนี้พี่ระดับโลกอ่ะ อย่าไปกลัวแวนอย่าไปกลัวอัดมันลูก ระวังซุปนะลูกตูดจะโผล่นะตูดจะโผล่นะ เอาคอคูลเลอร์ก่อนดูดเลือดรอฮะดูดเลือดรอ เอาไหมเอาไหมเอาเลยลูกเอาเลย เปิดแล้วเปิดแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 อุ้ยขอขอขอ เราต้องทิ้งเด็กครับทิ้งเด็กครับผม
An ally has been defeated.
ทิ้งเด็ก ทิ้งเด็ก
An enemy has been defeated.
ทิ้งเด็กครับ ผม ทิ้งเด็ก ทิ้งเด็กปล่อยเด็กตายเราทิ้งเด็ก
Enemy double kill.
โอ้ขอโทษนะพี่ต้องทิ้งเด็กๆนะครับผมเพื่อความอยู่รอดของหมู่บ้านเรานะ เข้าใจเข้าใจคุณครูนะฮะคุณครูต้องทิ้งเด็กๆนะครับผมเพราะว่าถ้าเรา
I am the best warrior between
เอ่อไปช่วยเด็ก ครับเราจะแพ้ทันทีฮะแต่วันนี้คุณครูจะมาล่างครับผม นี่จะทำเด็กๆปกป้องเด็กๆครับโดย LUBU โดย LUBU เฮ้ยแต่มีคนมาว่ะซุปซุปอ้าวซุป ซุปประเดี๋ยวซุป อย่าใจเย็นใจลูกใจเย็นเฮ้ย
Tower has been destroyed.
ออกมา ผีเสื้อลูกผีเสื้อ อ๋อเราเล่นเราเล่น สู้ๆลูกเด็กๆกลับเด็กๆลุย โอเคกิวกอดมาแล้วกิวกอดมาแล้วอ๋อกิวกอดของโหดละ ล็อกชิลมาละ ไอเทพซับใช่ใช่ใช่เดี๋ยวต้องขายออกขายเทพซับทิ้งเลยก็ได้
เมื่อไหร่ของจะมาเนี่ย
ใจเย็นๆครับ
Might is the only truth.
รอรอถอยก่อนรอก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อน บัตมาบัตมา โอ้เราขึ้นล็อกชิลเลย
No one can stand against me.
โอ้เราเผลอ ออกของล็อกชิลไปแล้ว เอาล็อกชิลมาใช้ดีกว่า เดี๋ยวเราบุกมัน ตามพี่มาไม่ต้องกลัวลูก เข้าใจ ตามพี่มา
Only truth.
หมามาลูกลุยเลยตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Shut down.
ยังไงลูกตายสาม ขาย
Ultimate.
ขายของฟาร์มทิ้งผมไม่ใช่ฟาร์ม ผมไม่ใช่โลมฆ่ามันลูกเด็กๆฆ่ามัน เฮ้ย
ไปใน
เฮ้ยทีเดียวทีเดียว ล้อมเลยล้อมเลยสปินแล้วดักเลยลูกดักเลย ไปดักตรงกลางมันจะวิ่งกลับตามไปเลยตามไปเลย มันมาแล้ว โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวยเด็กๆสวย
Is there anyone out there who can give me a challenge?
ฮะเอาป้อมขวาป้อมขวาลูก อย่าไปหยองอย่าไปหยอง
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยไปช่วยกิวกอดกลับมากลับมาไปไปช่วยไอ้ไอ้ปลาไหลอะปลาไหลกับฟ้าฟ้าน่ะ
Might is the only truth.
วิบระวังนะวิบวิบระวังนะเอาปลาไหลไม่ตีต่อลูกเปลี่ยนใจเหรอ มีน้อยใจไปเอาไปเอาป้อมซ้ายกันเดี๋ยวไปเอาป้อมซ้ายเดินมาดีๆนำทัพละนำทัพละนำทัพละ ฆ่าฮายาเตะกัน ถึงปะวะ
No one can stand against me.
หายหมดแมปเลยวะเปิดมังกรไม่ได้หรอกมันมาแล้ว ถอยก่อนแวนแวนระวังแวน ฆ่าเลยฆ่าเลยหมามาแล้วมาเลยฆ่าหมาหน่อย
Who dares oppose my might?
ฆ่าหมาหน่อย
An ally has been defeated.
โอ้โห
Enemy legendary.
หมดตีเอาสวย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 
Ultimate. Onslaught.
คองคูเลอร์เก้าวิวิบวิบกลับลูกกลับกลับชานมแก้วนึง
An ally has been defeated.
ครับ โอ้โหแม่งบวก แม่งบวกมันกว่าเล่นกับผู้ใหญ่อีกเนี่ย
Enemy double kill.
นี่เล่นกับเด็กด้วยเนี่ย โหเล่นกับเด็กนี้บวกโคตรมันเลยอะ โหมันมันมัน เดี๋ยวไปหยองอลิโป้แผนนี้บอกเลยไอเทมเซตนี้ อ่ะนะประเดิมด้วยกิวกอดฮะผมไก่แบกด้วยนะหนึ่งหนึ่งครับผมโดนไปหนึ่งเจ็ดครับผม น้องแวนนะโดนไปศูนย์เก้าครับผม นะเราก็ยังมีลอริออนเนี่ยฮะพอเล่นได้ฮะสุดยอดอยู่แล้วก็มีน้องวิปฮะที่เป็นชานมไข่มุกแก้วหนึ่งครับผม โอ้โหกดไวไปใช่ไหมไม่ไหวเมื่อกี้มือต้องไวฮะเดี๋ยวตายก่อน มันเป็นแค่โล่ขาวนะกดรับ damage แต่รับตอนหน้าตอนหลังมีค่าเท่ากันนะครับผม
LUBU
วันนี้ LUBU ตะลุยกับเด็กๆฮะ
Shunizu Baba
อ๋อไม่ครับไม่ต้องคงออกหมัดนะเพราะ damage เราไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่เจ๋งอะ
ว่าเริ่มหลัง
ป่ะฮะ เดอะทอยมาแล้วฮะ ฝนตกลงที่หน้าต่างในตอนเช้าเดอะทอยมาแล้วเดอะทอย มีวันที่ฝน ตก
Might is the only truth.
ลงที่หน้าต่างในตอนเช้า ตื้อตื้อ เอาแล้วแวนฮะแวนมาแล้วฮะแวนมาแล้วฮะ
Ally has been defeated.
โอ้โหคนละทิศคนละทางครับผม
An ally has been defeated.
โอ้ โอ้โห
Enemy ultimate.
<sighs> หายใจหนึ่งทีฮะเบาๆฮะ ชิบหาย ในวันที่ฝนตกลงที่หน้าต่างในตอนเช้าแวนมาแล้วยะ ป่าไม่ป่าแล้วก็บีอโฟคาลิปแล้วก็รองเท้าเอชาร์ดคิก โอ้ปวดหัว ขอยาไมเกรนชุดหนึ่ง อ๋อไม่ไหวไม่เอาแล้วครับผม ฮองกุเลอร์มันกันซีซีอยู่แล้วล้างสถานะเอาถึกก่อน
Your tower has been destroyed.
แพ้จะเตะ ใช่ใช่ มา
Shunizu above all horn.
ต่อฮะเรารอรอรอดีกว่า
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
นี่เกิดปะ
Shut down.
เฮ้ยดันกลางเลยดันกลางจบเปิดไมค์ก่อน
Bloodbath.
ดันกลางจบเลยครับดันกลางจบเลยดันดันมาไม่ต้องไปสนใจแมนดันกลางมาเลย
Double kill.
คีปมีปะดันกลางดันกลาง สี่ตัว อย่าให้ซูเปอร์แมนเคลียร์คีปนะลอริออน เอ้า
Enemy legendary.
ซุป
I bow to no one.
ไปไปไปวิบวิบไปกันมาด้วยกันมาด้วยกันลูกมาด้วยกัน เดี๋ยวพี่พาสวยบ้านสอยบ้าน เดี๋ยวพาสวยบ้านเอ้ยเดี๋ยวพาสอยบ้านทุยตีตีบ้านตีบ้าน เอาให้จบเลยนะให้จบเลยนะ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 ตีบ้านตีบ้านจบเลยนะ
Team has destroyed a
Might is the
เอาละครับผม มิติใหม่แห่งการทำคลิปลูบูครับผมก็เป็นของเซตนี้แหละ
Victory.
โอ้งงไหม คืออะไรวะเนี่ย ช่วยผมด้วยผมเจออะไรก็ไม่รู
Who dares face the mighty Lu Bu?
้ นี่ไงเซตไอเทมนี้ไปเลยฮะ
คิดไว้ยังครับพี่
สุดยอดเลยครับผม นี่ไม่ได้แวนนี่เราแพ้เลยนะจริงๆอ่ะ พี่ชื่นชมเรามากเลยนะเราเล่นแวนใช่ไหมถ้าไม่ได้แวนออกของเวทนะบอกเลยเราแพ้แล้ว สุดยอดเลยนะแวนเนี่ย ยอดยอด สุดยอดจริงความสามัคคี มิติใหม่การฟาร์ม
เล่นด้วยนะ
โอเคครับ สิบคะแนนนะ ดูไปแล้วไอเทมของเรา ลูบู ลูบู fighter นัวแทงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม